เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง สิบธรรมะสอนใจ แสงแห่งธรรมนำทางชีวิต มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากอมตะธรรมประเทศไทย ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ สิบธรรมะสอนใจ แสงแห่งธรรมนำทางชีวิต หนึ่ง เมื่อใดที่โมโห ลองนั่งนิ่งๆทบทวนดูว่า เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้ มีอยู่อีกสักกี่วัน ทำไมต้องไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง อย่าเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยความรู้สึกแย่ๆเลย สอง ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิด ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น หากลองดูดีๆจะพบว่า มีแต่ถูกใจหรือไม่ถูกใจ หากทำถูกใจยังไง เขาก็มองว่าไม่ผิด แต่หากทำไม่ถูกใจ ต่อให้ทำถูกแค่ไหน ก็โดนมองว่าผิด เพราะฉะนั้น อย่าไปเก็บเอามาคิด เพราะไม่มีใครเอาใจใครได้ทุกคน สาม เมื่อใดที่กลัดกลุ้มใจ ลองสูดลมหายใจลึกๆแล้วคิดดูว่า ชีวิตนี้มันมีแต่ลดกับลด ทุกวินาทีที่ผ่านไป กำลังบอกเราว่า เวลาของเราน้อยลงไปอีกหนึ่งวินาทีแล้ว สี่ การได้พบหน้ากันในวันนี้ หมายความว่า หมดโอกาสได้เจอกันไปอีกครั้งหนึ่งแล้ว เราจะมัวมาทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องไปทำไม ห้า เมื่อใดที่ถูกเอาเปรียบ ลองปล่อยวางดูบ้าง พูดมากจะเสียมิตร คิดเล็กคิดน้อยเสียเวลา ซื่อสัตย์ไว้ เวลาไปไหนจะได้ไม่มีใครพูดลับหลังในทางที่ไม่ดี แค่นี้ก็เพียงพอให้เราสุขใจได้แล้ว หก เรื่องหลายๆเรื่องที่ผ่านเข้ามา มันก็แค่กระทบเรา ชั่วครู่ชั่วคราว เดี๋ยวเดียวก็ผ่านไป ทุกข์เข้ามาแป๊บๆ เดี๋ยวก็ผ่านไป สุขเข้ามาแป๊บๆ เดี๋ยวก็ผ่านไป เจ็ด เมื่อใดที่ใครบางคนทำให้เราเสียใจ ลองปล่อยให้มันเป็นไปตามที่ควรจะเป็น ทบทวนดูสิว่า ชีวิตนี้ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพัน คนที่มีชื่อเสียง คนที่รวยล้นฟ้า หรือคนที่รักกัน สุดท้ายก็แค่คนที่เคยมาเยือนโลกใบนี้ แปด เมื่อใดที่เรารู้สึกโดนแย่งอะไรไป ให้ลองไตร่ตรองดู ไม่มีใครครอบครองสิ่งใดในโลกนี้ได้ตลอดไป และไม่มีใครเป็นเจ้าของสิ่งใดแท้จริง แม้แต่ร่างกายเราก็ยังต้องคืนสู่ธรรมชาติ เก้า อาจไม่รวยล้นฟ้าเหมือนเศรษฐีมีเงิน แต่เราสามารถมีความสุขอันเรียบง่าย ที่เศรษฐีโหยหาก็เป็นได้ แค่สุขภาพแข็งแรงมากกว่าคนที่นอนอยู่ตามโรงพยาบาล ก็นับว่าโชคดีกว่าคนอื่นๆอีกมากเพียงใด สิบ ความสุขง่ายๆที่เรามองข้าม วันนี้ยังกินข้าวได้ ยังนอนหลับสบาย มีบ้านให้หลบฝนหลบแดด มีเสื้อผ้าให้สวมใส่ ไปเที่ยวได้ มีคนรักอยู่ข้างกาย ยังอ่านเฟซ เล่นไลน์ อ่านบทความดีๆแบบนี้ได้ แค่นี้คุณก็ถือว่าโชคดีกว่าใครๆอีกหลายๆคนแล้ว พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์